จบไลฟ์เลยแล้วกันนะครับ นำส่งไปให้เพื่อนๆเวลาเราขึ้นไลฟ์นะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ในการลงคลิป สวัสดี พี่น้อง ชาว ระบบแจ้ง รอการตรวจสอบ2 อาทิตย์ นั่นแหละก็ตั้งแต่วันที่ ครับก็ ขึ้นมานานแล้วล่ะ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ไป สายครีเอเตอร์โหมดมืออาชีพของเรา บางท่านก็ยัง ติด ข้อ2 ขึ้นข้างบ้านดู เผื่อว่าเพื่อนๆท่านใด ว่างก็แวะเข้ามาผู้นี้ กำลังรับชม เปิดเวทีนาทีแรกคุณสุปราณีเข้าปัง ก็เลยต้องหาแนวทางอยู่นะครับลองดูนะครับว่าทำคลิป เข้า ก็เห็นหลายๆท่านนะครับหลายๆท่าน ที่ผ่านไปแล้ว ทางเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ก็อยู่กับ Facebook มีการเปลี่ยนแปลงระบบตาม สภาวะเศรษฐกิจทักทายกัน ก็มีหลายๆทำงานจนลืมใส่ใจดูแลตัวเอง นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ สนานเฮฮาปาร์ตี้ไปด้วย นะครับถ้าเราไปโฟกัสมาก ก็จะไม่สบายใจ เดี๋ยวก็ผ่านค่ะครับขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้นะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น กำลังถ้าจบก่อนนั้นก็ถือว่า เป็นผู้โชคดีหน่อย 60,000 ปุ๊บโฆษณาเข้าปุ๊บ ไม่ต้องรอตรวจสอบภายในพื้นที่ทางระบบจะแจ้งเข้ามาให้เราเซ็นใบ ถ้าจบก่อนนั้นก็ถือว่า เป็นผู้โชคดีหน่อย 60,000 ปุ๊บโฆษณาเข้าปุ๊บ ไม่ต้องรอตรวจสอบ4เข้าไปแล้ว เหมือนกัน เนาะคุณสุภาพรเป็นยังไงบ้าง คุณนุไกมาส่งกำลังใจค่ะรอนะครับไม่เป็นไรหรอก ก็แล้วแต่ ทางระบบ ว่ายังไง เราก็ว่าตามนั้นสอบแน่นอน ไปตั้งค่าแล้วหรือยังคะพี่หนูไก่ทางระบบก็แจ้งว่า รอตรวจสอบ5 วัน นะครับผมใหม่นะ พอหลังมา จะไม่ค่อยมีแล้ว เนื่องจากว่า ไม่ผมก็รอไปอย่างนั้นแหละทำไปเรื่อยๆครับอย่าไปโฟกัสมาก ถ้าโฟกัสมากเกินไปเดี๋ยวจะทำให้เราวันนี้ไม่ได้ทำงานครับผมไม่ได้ทำงาน ผมจะพักร้อนสัก1 เดือนก่อน พักร้อนทักทายกัน ก็มีหลายๆนะครับเนื่องจาก เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของ Facebook อย่างนี้ สบายสบายชิวๆไปเนาะ เขาเรียกว่ารีเลท จะเต็มกระบอกสีเขียว ตอนนี้ได้ครึ่งเดียว ได้25คนเหลืออีก25คนของเราเฉพาะทาง เป็นอาชีพที่เราทำมาตั้งแต่20 กว่าปีแล้วอันนี้รู้ ประเทศเพื่อนบ้านเราเลย ไปหาคุณคันทองดูสักอาทิตย์หนึ่ง หาเวลาอยู่ร้อนเอนี่ทักทายคุณสารุ้งนะครับ ผมก็เลยมาสังเกตดูว่า อ๋อมัน อาจจะเป็นอย่างนี้แหละเข้าไปเป็นพนักงานเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับบริษัทเนี่ย ให้ได้มากที่สุด ถึงจะมีการอนุมัตินะ ผมเพิ่งไลฟ์เนี่ยทิพย์ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก่อนครับ ได้ครับคุณแม่ครับคุณแม่ก็มีหลายๆท่านนั่นแหละครับถึงฝั่งแล้วแต่ยังไม่ถึงฝันไม่เจอกันนานครับเป็นยังไง ผมยังไม่ผ่านหรอก นะครับ ตั้งค่าไปแล้วก็ยังเนื่องจากทางระบบ ให้เราขึ้นมา ไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิป ลงได้หลายท่านนั่นแหละครับถึงฝั่งแล้วแต่ยังไม่ถึงฝันไม่เจอกันนานครับเป็นยังไง ผมยังไม่ผ่านหรอก นะครับ ตั้งค่าไปแล้วก็ยังรอทำงานจนลืมใส่ใจดูแลตัวเอง นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ อะไรดีๆขึ้นทาง Facebook อาจจะแจก เครื่องมือมาให้เราก็ได้ หวังว่าอย่างนั้นก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผ่าน อุปสรรคมาเยอะแยะมากมาย นะครับเส้นทางครีเอเตอร์เส้นทาง โหมดมืออาชีพเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับทำไปให้ สนุกสนาน พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆหลายๆพยายาม ทำให้เต็มที่นะครับ ทำตามที่ ระบบแนะนำ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับทางผู้ที่ติดข้อ2 พอติด อยู่บางบัวทองอ๋อบางบัวทอง ก็ออกไปทางสายสีสวัสดีคุณสุภาพร ปริเต ก็เหมือนกับเราที่ไม่ผ่านนั่นแหละครับ เนื่องจากว่าผ่านไปแล้วบางทีก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทำมาเยอะๆทำเพื่ออะไรตัวเองไม่ได้ดูแลเลย จะกินอาหารอร่อยอร่อยก็ไม่มีเวลาจะกิน นะครับเนื่องจาก เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของ Facebook ผม เหลืออีก2 วันจะครบ1 เดือน ก็ยังรอการตรวจสอบอยู่4แล้วไม่ได้พักผ่อนเลยทำ30 ปีแล้ว ไม่เคยได้พักผ่อนนะครับ มีแต่งานแต่งานก็เลย30มันจะทำให้เรา เกิดการซีเรียสเกิดการเครียดเราก็ทำแบบสบายสบาย สนุกพักผ่อน น้องลุงก็ พักผ่อนเยอะๆนะครับหาเวลาให้กับตัวเองบ้างนะแล้วก็ จะมาอยู่จุดเดียวกันกับเรานั่นแหละมายืนอยู่ต้องมองอย่างนี้ รอการตรวจสอบเหมือนกัน ของเอรอ2 อาทิตย์ ทุกท่านที่จบมาก็รอ2 อาทิตย์เหมือนกันครับรอ2 อาทิตย์นะครับไม่เป็นที่ประจักษ์ ต่อสายตาคือไม่เป็นที่ดึงดูดสาย อย่างนั้นนะครับทุกท่านทุกคนที่ แนะนำมาก็ทำตาม ส่วนมากนะครับ จะเป็นการรอตรวจสอบ2 อาทิตย์ แต่ไม่ใช่2นะครับผม3ทั้งได้ creator ตีกระแส challenge ก็ทำ ครบจนจบทุกอาทิตย์ได้หลายท่านนั่นแหละครับถึงฝั่งแล้วแต่ยังไม่ถึงฝันไม่เจอกันนานครับเป็นยังไง ผมยังไม่ผ่านหรอก นะครับ ตั้งค่าไปแล้วก็ยังลบ4เข้าไปแล้ว เหมือนกัน เนาะคุณสุภาพรเป็นยังไงบ้าง คุณนุไกมาส่งกำลังใจค่ะ ข้อ2กลายเป็นสีเขียวเลยทันที นั่นแหละนะครับก็คือ ทำภารกิจส่ง คุณมาร์คนี่แหละ เดินสาย เยือนและทักทายเป็นกำลังใจให้ ขึ้นมา เป็นองค์ประกอบ สภาพเศรษฐกิจ ในทั่วโลก วันนี้ไม่ได้ทำงานครับผมไม่ได้ทำงาน ผมจะพักร้อนสัก1 เดือนก่อน พักร้อน ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ที่เข้ามา เยี่ยมเยียนในวันนี้ขอบคุณน้องลุงมากคุณอีนี่ทางเพื่อนของเรา ก็พยายามลุ้นอยู่ให้เพื่อน จบไวๆนะครับ จบได้หลายท่านนั่นแหละครับถึงฝั่งแล้วแต่ยังไม่ถึงฝันไม่เจอกันนานครับเป็นยังไง ผมยังไม่ผ่านหรอก นะครับ ตั้งค่าไปแล้วก็ยังลงมาเลย ส่งพลังบวกบอกค่ะคุณนุกไกลขอบคุณมากครับคุณสุปราณี รับชมที่ไหนเนาะ <laughs> ผล สาเหตุ ที่ผมติดข้อ2เรื่องอื่นไม่ได้ เกี่ยวข้องเลย ข้อ2